เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาฉีดยาฆ่าหญ้าในไร่มันสำปะหลังแปลงนี้กันนะครับผมเดี๋ยวก่อนฉีดเรามาดูหญ้ากันก่อนนะครับผมว่าหญ้าเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม นี่ครับผม ยาฆ่าหญ้าที่เราจะเลือกใช้ในวันนี้นะครับชื่อสามัญกลูโฟซิเนตแอมโมเนียนะครับผมอัตราส่วนในการผสมยานะครับผมพี่โตจะใช้ ยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนต สองลิตร ผสมกับน้ำ สองร้อยลิตรหรือว่าหนึ่งถังสีฟ้าอันนั้นนะครับผม หัวฉีดที่พี่โตเลือกใช้นะครับผมก็จะเป็นหัวฉีดพุ่งตรงสองรูแบบนี้นะครับผม นี่ฮะเวลาที่ฉีดนะครับผมละอองมันจะพุ่งลงไปตรงๆนะฮะมันจะไม่กระจายออกข้างนะครับผมพอไม่กระจายออกข้างเนี่ย มันก็จะทำให้ผลกระทบของยาที่เกิดกับต้นมันสำปะหลังเนี่ย น้อยลงนะครับผม น้อยฟาที่มันเป็นหัวพัดที่มันพุ่งกระจายออกข้างเยอะเลยนะครับผมวิธีฉีดนะครับผมเราก็จะใช้หัวแบบพุ่งตรงนะครับผมฉีดแบบนี้เลยนะฮะ ฉีดลาดยอดของต้นหญ้าเลยนะครับผม แต่ว่าเราจะไม่ฉีดให้โดน ยอดมันสำปะหลังนะฮะนี่ครับผม เราก็ฉีดแบบไล่ล่องไปแบบนี้นะฮะ นี่ครับ สามารถฉีดติดโคนได้เลยนะฮะ นี่ครับผม สามารถติด สามารถฉีดติดโคนได้แต่ว่าระวังอย่าให้ละอองยาปลิวเข้าไปโดน ยอดมันสำปะหลังนะครับผม ฉีดใกล้เข้าไปใกล้ติดโคนได้เลยนะฮะนี่ครับผม ติดโคนแบบนี้ได้เลย โดนใบมันสำปะหลังได้นะครับผม โดนต้นได้บ้างนิดหน่อยนะฮะ แค่ระวังอย่าให้ละอองมันปลิวขึ้นไปโดนยอดแค่นั้นเองนะครับ ยกสูงได้นะฮะหัวฉีดแบบนี้จะยกหัวสูงได้นะครับผม ฉีดให้ ให้ละอองน้ำยาเปียกยอดหญ้าเลยนะครับผม ฉีดช้าๆให้น้ำยามันเปียกชุ่มเลยนะฮะ สามารถโดนต้นมันได้โดนใบได้แต่ว่าพยายามอย่าให้โดนยอดนะครับผม นี่ ไอ้พวกมันเก่าพวกนี้ก็ฉีดไปก่อนนะฮะแต่ไม่ตายเดี๋ยวเราค่อยมาตามเก็บอีกทีหนึ่งพวกนี้พวกมันเก่าพวกนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ฉีดมาได้สามวันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าสามวันที่ผ่านมาหญ้าเขาจะตายไปถึงไหนแล้วนะครับผม ก็เท่าที่ดูเนี่ยหญ้าก็เริ่มเหี่ยวให้เห็นแล้วนะครับผมนี่ฮะ เริ่มเหี่ยวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆแล้วก็ใบออกไหม้แล้วนะครับผมสามวันที่ผ่านมานี่ฮะ นี่นะครับผมสามวันที่ผ่านมาใบก็เริ่มไหม้แล้วนะครับผม แต่ว่าก็ยังไม่ตายนะฮะ พอดูแล้วก็ยังไม่ตายนะครับผม เดี๋ยวต้องใช้เวลาอีกหน่อยนะฮะ นี่ครับผม ส่วนเรื่องผลกระทบนะครับผมตอนที่ฉีดนะฮะพี่โตฉีดโดนใบมันด้วยนะครับผมนี่ฮะเพราะว่าหญ้ามันค่อนข้างที่จะอยู่ปนกับมันสำปะหลังแบบนี้เลยเห็นไหมในหญ้ามันอยู่ปนกับมันสำปะหลังแบบนี้เลยนะครับผมตอนที่ฉีดเนี่ยพี่โตก็สาดละอองน้ำยาเข้าไปเหมือนกันนะฮะ ก็จะโดนใบนี่ครับผมใบเขาก็จะมีอาการเหลืองๆไม่ไหม้แล้วก็เป็นด่างๆเนี่ยฮะ เนี่ยเป็นสีสีก็จะออกแบบด่างๆเหมือนเหมือนโดนยาเหมือนน็อกยานะครับผม แต่ว่ายอด ยอดก็ ยังไม่มีอาการยอดไหม้ให้เห็นนะครับผมเพราะว่าตอนฉีดเนี่ยพี่โตพยายามฉีดระวังไม่ให้โดนโดนยอดนะฮะคือตอนที่ใช้หัวหัวฉีดนะครับผมพี่โตใช้เป็นหัวพุ่งตรงใช่ไหมตอนฉีดเนี่ยพี่โตจะตะแคงหัวฉีดนิดนึงนะคือคือหัวมันจะหัวมันจะพุ่งตรงแบบนี้นะแต่พี่โตจะตะแคงหัวฉีดให้มันออกแบบเฉียงเฉียงนะครับผมเวลาฉีดไปเนี่ย พยายามแบบฉีดให้มันเฉียงเฉียงไปอย่างเงี้ยฟึบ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 ไปอย่างเงี้ย มันก็เลยยอดมันก็เลยยังไม่มีผลกระทบนะครับผม แต่ถ้าเป็นใบนี่คือเห็นผลกระทบชัดเจนเลยนะอย่างใบนี้ครับผม แต่ก็จะมีหญ้าบางต้นนะครับผมที่ว่าไม่โดนยานะครับผมอย่างหญ้าต้นนี้ก็ไม่โดนยานะครับผมเพราะว่าเนี่ยมันอยู่ตรง อยู่เข้าไปใน ระหว่างต้นมันสำปะหลังเลยนะครับผมเนี่ยใบพวกพุ่มใบพวกอะไรเนี่ยมันหนานะครับผมแล้วมันก็อยู่ใกล้ยอดมันด้วยพี่โตก็ปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับผม ก็ช่างมันนะฮะเดี๋ยวพอให้ ให้หญ้าพวกนี้มันตายให้หมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยเอาจอบมาตามเก็บที่หลังก็ได้นะครับผมเนี่ย เนี่ยถ้าเราฉีดพุ่งเข้าไปเนี่ยใบพวกนี้มันจะโดนยานะครับผมใบพวกนี้มันจะโดนยาแล้วยอดอันนี้นะครับผมนี่ยอดยอดอันนี้ขนาดระวังนะฮะ ขนาดระวังยอดยังไหม้เลยฮะ ก็มีมีโดนนิดเหมือนกันนะนี่ขนาดระวังนะครับเนี่ย ไหม้เหมือนกันนะครับ แต่ก็เล็กๆน้อยๆนะครับผมเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าถ้าพี่โตฉีดพุ่งเข้าไปเนี่ยอันนี้คือไอยอดนี้น่าจะเสียแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมที่อยู่ในกอเนี่ย ถ้าอยู่ตรงกออยู่ตรงโคนมันเนี่ยพี่โตจะ ไม่ได้พุ่งเข้าไปนะฮะก็พยายามแบบเอาฉีดแค่ละอองสาดเข้าไปนะครับผม อย่างอันเนี้ยอันเนี้ยมันอยู่ระหว่างระหว่างต้นนี้ กับต้นนี้นะฮะมันจะมีช่วงว่างอยู่นะครับผมมีช่วงว่างอยู่ยอดมันค่อนข้างจะห่างพี่โตก็เอาหัวแบบแทรกเข้าไปนะครับผมแทรกแทรกฉีดเข้าไปนะฮะ แต่ก็ โดนใบมันสำปะหลังเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ยอดยังสดใสอยู่นะครับผม ยอดอันนี้ก็ยังสดใสอยู่นะฮะเพราะว่า ฉีดแค่ละอองเหมือนว่า เหมือนตอนฉีดก็คือฉีดแบบฟืดฟืดฟืดมาแล้วก็พุ่งเข้าไปฟืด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 หน่อยนึงนะครับผมแต่ว่าไม่ได้กระจายแบบฟูดไม่ได้กระจายแบบพวดพวดอย่างนี้นะฮะก็ฉีดแบบฟืดฟืดฟืดแล้วก็พุ่งไปฟืดฟืดฟืดแล้วก็ออกมานะครับผมแล้วก็ฉีดต่อไปแค่นั้นเองนะครับผม เดี๋ยวพี่โตมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับผมแต่ว่าก็จะทิ้งระยะเวลาไว้หลายวันหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะต้องการให้เห็นว่ามันสำปะหลังที่เราฉีดเนี่ยโดนผลกระทบของฤทธิ์ยาที่เราฉีดไหมนะครับผมพี่โตก็จะทิ้งระยะไว้ค่อนข้างจะนานนิดนึงนะฮะ อาจจะรอให้หญ้ามันแห้งตายสนิทเลยแล้วก็รอดูยอดมันสำปะหลังด้วยว่ายอดมันสำปะหลังเนี่ยมันมีผลกับฤทธิ์ยามากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าตอนที่ฉีดก็ยอมรับว่าลมแรงเหมือนกันนะฮะ ก็น่าจะมีบางยอดที่โดนนะครับผมเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับผม อันนี้คือยอดมันสำปะหลังที่โดน ละอองยาปลิวเข้ามานะครับผมอันนี้คือระวังแล้วนะครับผมเนี่ยระวังแบบสุดๆแล้วก็ยังยังยังโดนนะฮะ นี่ครับผม นี่ยอด ยอดเป็นอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้สิบแปดวันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิบแปดวันหญ้าเขาจะ เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับผม ก็จากที่สังเกตดูนะครับผมหญ้าเนี่ยมันก็แห้งตายหมดแล้วนะฮะ นี่ครับผมสิบแปดวัน แห้งตายหมดเลยนะครับผมแห้งตายยัน ยันรากยันโคนเลยนะฮะเนี่ย นี่ครับผมแห้งตายหมดเลยนะครับ ไอ้ต้นดอกสีม่วงอย่างนี้ก็แห้งตายหมดเลยนะฮะนี่ฮะ ครับผมแห้งติดดินเลยนะฮะสิบแปดวัน ก็ถือว่าตายดีนะครับผม ส่วนต้นมันสำปะหลัง ที่ มันเกิดขึ้นเองนะฮะก็คือเป็นเป็นต้นเก่าเนี่ยพอเราฉีดราดไปนะครับผมก็จะสังเกตว่ายอดนี่หายหมดเลยนะฮะ เนี่ยครับผมยอดหาย ใบนะครับผมใบมีรอยไหม้นะฮะแล้วก็ใบเล็กๆใบเล็กๆพวกนี้ไหม้หมดเลยนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้ก็คือว่าจะมียอดอ่อนๆขึ้นมา มียอดอ่อนๆแตกขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ส่วนมันสำปะหลังที่เราฉีดโดนใบนะครับผมตอนที่เราฉีดเนี่ยมันก็จะมีบาง บางใบที่ต้องต้องโดนยานะครับผมเพราะว่ายาเนี่ยมันมีซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหม อันนี้ก็คือใบมันสำปะหลังที่โดนยานะครับผมก็จะมีรอยไหม้นะฮะเป็นจุดๆดวงๆแบบนี้นะครับผม แต่ว่าต้นมันสำปะหลัง ไม่มีรอยไหม้นะครับผมเพราะว่าตอนที่ฉีดอ่ะมันสาดเข้าไปแค่ละอองนะครับผม สาดเข้าไปแค่ละอองเราไม่ได้ฉีดแบบตั้งใจฉีดพุ่งเข้าไปตรงๆนะฮะ ต้นมันมันก็เลยแบบ ไม่ได้มีรอยไหม้อะไรนะครับผมแต่ถ้าเราฉีดพุ่งเข้าไปตรงๆนะครับผม ฉีดพุ่งเข้าไปตรงๆเลยก็จะสังเกตว่ามันก็จะมีรอยดำๆให้เห็นเหมือนกันนะฮะ นี่ครับผมเป็นรอยจุดๆดำๆเล็กๆให้เราเห็นนะครับผม แต่ที่เห็นแน่ๆก็คือถ้าเราฉีดฉีดโดนยอดเนี่ย ยอดกุ้นนะครับผมแล้วก็สิบวันเขาก็จะแตกยอดใหม่แบบนี้นะครับผม อันนี้คือลักษณะของมันสำปะหลังถ้าเราฉีดโดนยากลูโฟซิเนตแบบตรงๆนะครับผมแต่เราฉีดแบบผ่านๆแค่ละอองเนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่มีผลกระทบอะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อเลยนะครับ นี่ครับผม หญ้าแห้งตายหมดแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าร่องนี่คือโล่งแบบนี้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ตอนที่พี่โตมาฉีดอ่ะหญ้านี่คือเขียวเต็มร่องเลยนะฮะ หญ้าเขียวเต็มร่องเลยตอนนี้ก็ แห้งตายหมดแล้วนะครับผมสิบแปดวันแห้งตายหมดเลยนะครับ ใบมันก็ มีรอยไหม้ให้เราเห็นตรงชายๆนะครับผม ต้นมันไม่เสียหายอะไรนะครับผม เนี่ยตรงนี้หญ้าเยอะมากนะครับผม ตอนที่ฉีดนี่คือเขียวเต็มร่องเลยนะฮะเนี่ยจะสังเกตว่ารอยดำจะสังเกตว่าหญ้าดำๆนี่คือเป็นหญ้าเก่าที่ตายไปนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวไล่ เดี๋ยวไล่ภาพให้ดูเลยนะครับนี่ฮะ หญ้าตรงท้องร่องนี่คือแห้งตายหมดแล้วนะครับผมร่องนี่โล่งเลยนะฮะ นี่นะครับผม ก็แบบนี้ก็ถือว่าหมดห่วงแล้วนะครับผมเพราะว่า มันสำปะหลังแปลงนี้อายุได้สองเดือนกว่าแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้มาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบสูตร ยี่สิบห้า ห้า ห้า นะครับผม ก็หมดห่วงแล้วนะครับผมยาก็ฉีดแล้วปุ๋ยทางใบก็ฉีดแล้วแล้วมันก็โตสวยสมบูรณ์ดีนะครับผม พวกยอดพวกทรงพุ่มเนี่ยถือว่าสวยสมบูรณ์ดีถือว่าแปลงนี้ถือว่าผ่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ